ครับกลับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ย SME ครับในช่วงที่สองนะฝากบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะฮะอาจารย์ manoch prabhasanont เนี่ยนะครับจะพร้อมเช็คดวงจีนให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับด้วยการโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หก นะครับผมว่าอยากรู้ว่าท่านทำธุรกิจนั้นถูกต้องกับตัวท่านหรือเปล่า หรือว่าท่านอยากรู้ว่าจะลงทุนทำอะไรดี แล้วมันจะเสริมนะฮะดวงเราจะเสริมให้ธุรกิจนั้นเจริญครับผมนะฮะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หก โทรเข้ามาได้ครับผม และช่วงนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์มาโนชจะมาอธิบายในเรื่องราวของทิศทางการจัดร้านอาหารเพื่อสุขภาพ
ครับ
อ่ะมันก็ต้องแยกกันไปอีกเหรออาจารย์อาหารเพื่อสุขภาพอาหารทะเลอาหารอะไร
คือคุณป๊อปร้านอาหารเยอะมาก
ครับผม
มีตั้งกี่ประเภทนะ
โอ้อาหารอาหารหวานอาหารคาวอาหารทะเลซีฟู้ดบุฟเฟ่โอ้เยอะมากพูดแล้วหิวเลยอาจารย์เออ
<laughs> ใช่ไหมฮะ โอ้โห <laughs> เพราะฉะนั้นแต่ละประเภทเนี่ยเขาเขาก็จะมีการแบ่งอยู่แล้วว่า
ครับผม
ว่าลักษณะของสไตล์การจัดหรือว่าอ่าเอาหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมาใช้ในมุมไหนได้บ้าง
ครับผม
มันไม่ได้เหมือนกันหมดหรอกฮะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าโดย concept รวมๆของร้านอาหารก็อย่างที่เคยคุยก็คือว่าหนึ่งมันต้องสะอาดแน่นอน
โปร่งสะอาด
อ่าสว่าง
สว่างแต่
พวกเนี้ยฮะเพราะมันจะเป็นครับ
วันนี้พิเศษในเรื่องของร้านอาหารเพื่อสุขภาพอาจารย์มีภาพมาให้ดูด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันแล้วอาจารย์อธิบายได้เลยครับผมเชิญได้เลยฮะ
อ่า คือร้านอาหารสุขภาพเนี่ยจะมีข้อต่างกับร้านทั่วๆไปตรงนิดนึงนะฮะ
โอ้ ยังไงอาจารย์
นะฮะก็คือเน้นเน้นเน้นเรื่องความเขาเรียกอะไรพิถีพิถันในในการดูแลตัวเอง
เพราะว่าคำว่าสุขภาพมันต้องหนึ่งปลอดสารพิษ
อ่า ใช่
นะฮะต้องสะอาดเลยแหละ
นะครับ อ่าเพราะงั้นเราถ้าเราสังเกตว่าร้านร้านประเภทพวกเนี้ยเขาจะเน้นเรื่องการใช้สี
อืม อืม
สีเขียวนี่คือเบอร์หนึ่งเลย
สีเขียวนี่เหมือนต้นไม้พืชหญ้าอะไรสักอย่างนะอาจารย์
อ่า ใช่เขียวคือความสด
ครับผม
เขียวกับขาวเนี่ยอย่างร้านเนี่ยถือว่าอื้อหือเป๊ะเลยขาวคืออะไรขาวคือความสะอาด
อืม
ขาวกับเขียว
ธรรมชาติล้วนๆเลยอาจารย์
สดด้วยสะอาดด้วย
อ่า ใช่เลยนี่สุขภาพแน่นอน
เห็นไหม อันนี้ <laughs> อันนี้เป็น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 การใช้ที่ถูกต้อง
ครับผม
นะครับเพราะถ้าเราสังเกตว่าร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยจะมีหลากหลายสี
อืม
ใช่ไหมฮะเออแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเมื่อไหร่เนี่ยสีเขียวเนี่ยมันเป็นธาตุไม้เป็นเป็นสิ่งที่บ่งบอกเรื่องสุขภาพโดยตรง
และนี่คือภาพที่สองครับอาจารย์คนละร้านนี่คนละร้าน
นะฮะ อ่าสังเกตไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้น concept ก็ยังใช้โทนพวกนี้แล้วสังเกตว่าเขาจะใช้เน้นเรื่องความสว่างโปร่ง
ครับ
สบายสบาย
มองออกไปด้านนอกก็สบายตานะอาจารย์ร้านนี้นะฮะ
อ่า ใช่นะครับถ้าเราไม่ใช้สีเขียวเราสามารถที่จะใช้ต้นไม้
อ
มาปืระกอบร้านได้
ม ต้นไม้จริง
อ่าทั้งจริงหรือปลอมก็ได้
ปลอมก็ได้ใช่ไหมอาจารย์เออตอนถามนิดนึง
อ่า นะครับเราก็สามารถที่จะมาตกแต่งโดยใช้สีเขียวนี่แหละมาเป็นตัวนำ
ครับผม
นะครับร้านประเภทนี้เขาจะไม่ไม่นิยมใช้สีอย่างสีฟ้าสีม่วงหรือสีที่ที่ ที่เขาเรียกอะไรมันไม่ไม่ไม่เออทึมๆพวกนี้
ทึมๆนะฮะแต่ร้านนี้อาจารย์ร้านนี้เป็นไง
มันจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่สะอาด
ร้านนี้ที่อาจารย์บอกต้นไม้ต้นไม้ประกอบใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยอันนี้เขาใช้เขาใช้เอาต้นไม้เนี่ยเข้ามาประกอบเข้าไป นะครับ
มันดูสดชื่นนะผมว่าคุณผู้ชมลองนึกภาพจะดูแล้วผมว่าสดชื่นอ่ะ
อ่า อ่านี่ฮะช่วยได้เยอะเลยฮะแล้วก็ใช้โต๊ะขาวใช่ไหมก็ทำให้ดูสะอาดมากขึ้น
แล้วดูสะอาดด้วย อืม
นะครับ นะอันนี้เป็นเป็นเป็นหลักข้อแรกที่เขาบอกว่าจะต้องนั่น อีกข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ร้านอาหารประเภทนี้เท่าที่ผมเคยเคยไปทานบางร้านเนี่ยนะที่เป็นร้านสลัดเลยพวกเนี้ยนะ
ครับผม อือฮึ
บางร้านเนี่ยเขาเขาเขามีสวนของเขาข้างนอกเลย
คือให้ลูกค้าให้ลูกค้าไปนั่งตรงนั้นได้เลย
ให้เห็นเลย ให้ให้ให้เรามองเห็นเลยฮะ
อืม
ว่านี่เขาปลูกอยู่ตรงนี้เป็นออร์แกนิกเป็น
อ๋อสวนออร์แกนิกที่แบบปลูกกลางมุ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อ๋อ
ใช่ อยู่ติดข้างร้านเลยให้มองเห็นเลย โอ้โหอย่างนี้ชัดเจนสมมติเราไปทานโอ้โหสดแน่นอน
อ๋อนี่ต้อง มันต้องมาตรงนี้แน่นอนเลย
สดแน่นอน
ก็
<laughs> แต่ของจริงไม่รู้ว่าเป็น
ไปซื้อจากตลาดไง
อาจจะ
อันนี้ภาพโอ้นี่อย่างนี้อาจารย์
แต่กรณีที่ว่าถ้าไม่ใช่ร้านที่เขามีเขาก็จะทำแบบในรูปนี้ก็คือว่า
อ่า มีมาจำหน่ายเหมือนเชลฟ์จำหน่ายนะ
เอาเชลฟ์อ่า อ่ามีตู้แช่หรือมีสดๆให้เห็น
ครับผม
ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะฮะคุณป๊อปก็คือว่าทำให้ลูกค้าลูกค้าเวลาไปไปทานเนี่ย พอเห็นสิ่งเหล่านี้เขาจะมีความรู้สึกว่าอืมมันมันสดแล้วมันมันปลอดสารจริงๆ
มัน มันดูปลอดสารจริงๆนะอาจารย์เพราะดูอย่างแรกพอมองเข้าไปเดินเข้าไปเห็นมันสะอาดแล้วแบบดูผักแบบสะอาดสะอ้านเลยอาจารย์
นะฮะ อืมใช่
นะฮะแล้วเห็นเป็นผักที่เราทานด้วยไง
เห็นไหมอย่างเงี้ยอันเนี้ยเพราะฉะนั้นหลักๆสังเกตว่าคอนเซปต์ของร้านเพื่อสุขภาพจะต่างกับร้านอาหารทั่วๆไปตรงเนี้ยนิดหนึ่ง
อืม จะเน้นสีขาวเขียว
นะครับ อ่า
นะเน้นไปดูทางโซนทางธรรมชาติแล้วก็สุขภาพมากยิ่งขึ้นแต่วันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องร้านอาหารสุขภาพอาจารย์ผมมี
ครับอืม นะครับ
วี ที อาร์ จากทางบ้านครับที่โทรเข้ามาให้รายการเรานะฮะไปถ่ายทำมานะฮะถ้าคุณผู้ชมถามว่าอยากจะให้ไปถ่ายทำบ้างโทรมาที่เบอร์อะไรครับผมบอกเลยครับว่าโทรมาที่เบอร์นี้ฮะศูนย์
อ่าดีแล้วครับครับ
แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หก บอกว่าดูรายการฮวงจุ้ย SME และอยากให้ทีมงานไปถ่ายทำที่ร้านมาให้อาจารย์มาโนชประภาสานนท์เนี่ยนะฮะดูให้ว่าร้านนี้ตั้งถูกทิศถูกทางและทำอย่างไรมีคำถามอะไรก็ฝากมาได้อย่างเช่นร้านนี้ครับร้านสลัดไฮโซเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ ก่อนเดี๋ยวกลับมาพูดคุยถึงร้านนี้กันครับ สลัดไฮโซครับผมแหมฟังชื่อแล้วก็น่าเข้าไปรับทานมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ร้านก็สวยดีนะครับข้างนอกโอเคฮะตกแต่งดี
ร้านสวยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมอธิบายข้อมูลร้านให้คุณผู้ชมและอาจารย์ทราบก่อนร้านนี้นะครับชื่อร้านสลัดไฮโซ
อ่า
ร้านเนี่ยหันหน้าออกทางทิศเหนือครับด้านซ้ายของร้านเป็นบ้านคนและทางด้านขวาของร้านเป็นร้านเสื้อผ้าภายในร้านนะครับตกแต่งด้วยสีโทนน้ำตาลเหลืองคำถามครับอาจารย์ครับคำถามของร้านนี้ที่ฝากมาคำถามที่หนึ่งครับถามว่าธุรกิจร้านอาหารเพื่อสุขภาพตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาลเหลืองถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยไหมครับ
คือโทนน้ำตาลเหลืองก็คือโทนของธาตุดิน
อืม
ในในหลักฮวงจุ้ย
ครับ
นะครับธาตุดินเนี่ยธุรกิจเขาเป็นธาตุไม้
อืม
ผักใช่ไหมฮะของสดพวกนี้ฮะเออเพราะงั้นเขาบอกว่าโดยระบบของเบญจธาตุในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยไม้เนี่ยพิฆาตดิน
ครับผม อ๋อ
ได้ลาภ
ได้ลาภ
เพราะงั้นธาตุดินคือลาภของไม้เอาพูดง่ายๆนะฮะเพราะงั้นถ้าเขาแต่งสีนี้ก็ก็ถือว่าเขาเขาได้ลาภ
ครับผม ก็ถือว่าถือว่าโอเคถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยอยู่ไม่ได้ขัดแย้งกันนะฮะ
อ่าไม่ได้ขัดแย้ง ไม่ได้ขัดแย้งเลย
ถูกหลักนะครับผมคำถามที่หนึ่งผ่านไปนะครับคำถามที่สองครับ
นะครับ <laughs> ครับ
ร้านหันหน้าออกทางทิศเหนือถูกหลักฮวงจุ้ยไหมครับอาจารย์ครับ
อันนี้จะกว้างไปนิดนึงเพราะว่าทิศเหนือมันค่อนข้างจะกว้างมากเลย
อ๋อคำว่าทิศเหนือมันมีหลายองศาใช่ไหมอาจารย์
นะครับ อ่าใช่แล้วก็จริงๆการดูร้านเนี่ยทิศเนี่ยเป็นเป็นเรื่องทีหลังเพราะว่า
อืม
หน้าร้านนี่คือเบอร์หนึ่งอย่างกรณีเนี้ยในภาพจะเห็นว่าเขาใช้ต้นไม้มาช่วยนี่ถือว่าถูกต้องแล้วสีเขียวใช่ไหมฮะอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้รถสีเขียวเนี่ยถือว่า
ครับผม ครับผม
ใช้ได้แล้วก็ร้านค่อนข้างโปร่งนะครับอันนี้มีน้ำแต่ว่าไม่เปิดก็ก็ควรเปิดนิดนึง <laughs> เพราะมีมีหายอยู่แต่ว่าเปิดน้ำนิดนึงนะ
ครับ เออเมื่อกี้ผมเห็นมีเขาเรียกว่าน้ำผุดใช่ไหม
อ่า อ่าน้ำน้ำน้ำ
น้ำผุดเวลาเวลาคุณมาตั้งน้ำล้นนะฮะ
น้ำล้นนะครับ อ่า
คุณควรจะเปิดด้วย <laughs> เพราะเมื่อกี้ในภาพเมื่อกี้ไม่ได้เปิดนะ
เพราะก็ถือเป็นข้อห้ามข้อหนึ่งนะถ้ามีแล้วไม่เปิดก็คือคือคือกลายเป็นเงินไม่มีเงินไม่ไหลออกเพราะงั้นก็ควรจะเปิดนะนะครับสังเกตว่าภายในร้านเขาเนี่ยมีนิดนึงก็คือด้านข้างของผนังด้านเนี้ยทึบไปนิดนึงนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเสริมด้วยรูปภาพสวยๆเข้าไปหน่อยก็จะดีเพราะสังเกตว่าร้านเขาเนี่ยเป็นขนาดยาวลึกเข้ามา
อ่า ครับผม ครับผม
เออมันจะมีแรงบีบอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเขานะครับเพราะงั้นถ้าด้านข้างเสริมด้วยภาพเข้าไปบางส่วนเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยความทึบตรงนี้ลดลง
อืม ครับผม
นะครับเออแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าโต๊ะเก็บเงินเขาเนี่ยเมื่อกี้เห็นแป๊บหนึ่งก็คืออาจจะตรงนิดนึง
แล้วตรงตรงประตูไปใช่ไหมอาจารย์
อ่าตรงประตูนี้แต่ว่าคงเลี่ยงยากเพราะว่าลักษณะของห้องเนี่ย
ลักษณะร้านมันเป็นแถวแถวเข้าไป
มันเป็นแถวแถวตรงเข้าไป
อืม
นะครับ
ควรมีอะไรมากั้นไหมควรมีฉากหรือมีอะไรมากั้นไหมอาจารย์
ก็ไม่เพราะถ้าเล็กไปกั้นก็ทำให้ร้านยิ่งแคบลงนะครับ
อ๋อ
อ่าเพราะงั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ข้อสังเกตเมื่อกี้คือว่าการวางโต๊ะของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นระเบียบนิดนึงนะฮะเขาเรียกว่าชิดด้านด้านด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเป็นระเบียบเนี่ย
ครับผม
เขาบอกว่าการจัดระเบียบแบบนี้มันจะเหมาะกับธุรกิจที่เป็นเป็นเรื่องสุขภาพ
อืม
อันนี้มันเป็นแท็กติกนะเขาบอกว่าการจัด มันเหมือนจัดระเบียบตัวเอง
ครับ
เวลาคุณป้าไปทานอาหารเนี่ยเฮ้ยโต๊ะมันมันมันเหมือนนั่งนั่งห้องเรียนอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ยนะ
นั่งแล้วแบบ
มันจะควบคุมตัวเองได้แต่ถ้าเราไปไปแบบ
อ๋อ
ร้านที่เป็นอย่างเที่ยวไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะวางโต๊ะ
เป็นขยึกขยักขยึกขยักไม่เป็น
อ่า อ่าอันนั้นก็เป็นสนุกสนานใช่ไหมมันก็จะจะคนละลักษณะของธุรกิจแบบนี้
ครับผม อันนี้ถือว่าถูกต้อง
อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องใช้ได้
อ่า
นะครับ
นะฮะ
อ่า
อันนี้คำถามที่สามก็คือเขาบอกให้อาจารย์บอกว่าตกแต่งเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง
อ่าเมื่อกี้ก็ก็อย่างที่บอกว่าเสริมรูปด้านข้างผนังด้านข้างเนี่ยมันมันเรียบไป
ให้เป็นรูปอะไรครับอาจารย์
รูปอะไรก็ได้เนี่ยคุณป๊อปเห็นว่าด้านข้างด้านเนี้ย
อ๋อด้านที่มองเข้าไปจากหน้าร้านนะฮะ
อ่ามันมันจะมันจะไม่มีอะไรให้ดูเลยเวลาทานอาหารอะไรเงี้ย
อืม มันดูไม่เจริญตามันดูแบบ
นะครับ อ่าอาจจะใส่รูปอาหารก็ได้
อืม
นะที่ที่ที่เป็นเมนูของเราก็ได้
อ๋อ
อย่าปล่อยให้ผนังว่างเพราะว่าลักษณะ ไอ้ห้องเนี่ยมันบีบแล้วนะครับเป็นน่ะสองข้างนี่มันมีแรงบีบของมันอยู่แล้วเพราะงั้นเสริมตรงนี้เข้าไปนิดนึง
อืม ครับผม
ผมว่าโอเคเลยร้านนี้ร้านนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ
นะฮะ แล้วติ่งจุเอียครับอาจารย์ครับผมเห็น เป็นไงบ้างอาจารย์
รู้สึกเห็นมีมีทีวีอยู่ข้างบนใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าภาพถ้าภาพหยุดได้ตรงใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย
รู้สึกจะมีทีวีอยู่ข้างบน
นี่ครับหยุดได้ไหมฮะ
น่ะนะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็อยู่ข้างโต๊ะเก็บเงิน
โอเค นี่แหละครับ อืม
นะครับ
เป็นไงครับอาจารย์
ก็ทีวีอยู่เหนือศาลอันนี้เป็นข้อห้ามข้อหนึ่งนะฮะเพราะว่าศาลโดยธรรมชาติของศาลเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องนิ่ง
ครับผม
สงบ
อืม
อย่างนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคุณป๊อปเขาเรียกว่า <laughs> ข้างบนเครื่องไหว
ข้างบนเคลื่อนไหวข้างล่างสงบนิ่ง
ก็ไม่อยู่ ศาลไม่อยู่
อ๋อข้างล่างก็ไม่อยู่
เจ้าที่ไม่อยู่ <laughs> เขาเรียกว่ามีการเคลื่อนไหว
ติจุเอียไม่อยู่ แม่เจ้าที่เจ้าทางไม่อยู่แล้วใครจะพาโชคลาภมาให้เราอาจารย์
อะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนไปกระตุ้นให้ท่านเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ ให้ท่านเดินรอบร้านเลยทีนี้
<laughs> เพราะงั้นจริงๆไม่ไม่ควรเอาทีวีไว้
นะ ครับผมหรือว่าเขา
นะครับ อาจจะเป็นฮอกซิลอย่างเมื่อกี้เห็นฮอกซิลก็อาจจะเป็นฮอกซิลวางก็ได้
ก็คือขยับทีวีถ้าผมถามนิดนึงเอาทีวีเนี่ยไปติดไอ้ตรงแทนภาพที่อาจารย์บอกได้ไหม
ก็ได้ก็ได้ครับอ่าด้านนั้นมันจะเป็นด้านที่ทึบไง
ด้านข้างได้ไหมอาจารย์ อ่า
นะครับก็สามารถที่วางได้
นะครับผม
นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์เขาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าข้างหลังเคาน์เตอร์เขาเป็นอะไรนะผมคือมันไม่ค่อยชัดเจนนิดนึง
ครับผม
เป็นรู้สึกเป็นรูปนะฮะ
เหมือนจะเป็นรูปหรือว่าเป็นผ้าสักอย่างอาจารย์อ๋อรูปครับรูป
อ่า เออ อ่า
รูปสะพาน
ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้ามันไม่ชัดเจนก็ไม่ควรติด
ครับ
เพราะเวลาคนมองไปแล้วมันไม่รู้อะไรไม่มีความหมาย
ผมมองเห็นครับเป็นรูปของสะพานกับรูปหอนาฬิกา
นะครับ อ่า
ที่อยู่ที่ต่างประเทศอาจารย์ผมจำชื่อไม่ได้
ครับ อ๋อที่อังกฤษมั้งบิ๊กเบล
นะฮะ ครับใช่ฮะ
อ่าถ้าโดยความหมายรูปเนี่ยเขามีความหมายของเขานะถ้ามีเวลาเดี๋ยวคงคงหาวิธีมาพูดต่ออย่างนาฬิกาเนี่ยไม่ควรไว้
อืม อืม
เพราะมันการเคลื่อนไหว
ครับผมและเอียงด้วย
มากเกินไปแล้วเอียงด้วยถูกต้อง
<laughs> เอียงด้วยให้ผมมองเห็น
สะพานเหมือนกันสะพานเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมั่นคงอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมครับมีเปิดมีปิดใช่ไหมในนั้น
ครับผม
เพราะงั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าความหมายสำคัญเหมือนกันนะเวลาเวลาจะใช้รูปภาพมาติดอะไรพวกนี้
อืม
นะฮะก็ต้องระวังนิดนึง
ครับก็สรุปเลยนะครับสำหรับร้านสลัดไฮโซนี้นะครับอาจารย์ได้บอกนะฮะว่าคุณได้ใช้สีได้ถูกต้องแล้วตามหลักนะครับผมนะฮะแล้วก็คำถามที่สองที่ตอบถามมาว่าทิศเหนือถูกไหมต้องให้อาจารย์ไปวัดว่า
นะ
เป๊ะหรือเปล่าเพราะมันต้องดูอีกทีด้วยตามทิศก็ถือว่าดียังดีอยู่นะฮะ
อ่ามันก็อาจจะผิดพลาดได้เหมือนกัน ครับ
แต่ก็ในการตกแต่งร้านอาจารย์ได้บอกเพิ่มเติมนะครับก็ถ้าเกิดว่าขยับทีวีมาติดด้านข้างแทนรูปภาพก็สามารถทำได้
อ่าครับ
แล้วก็นำฮกลกซิ่วไปวางไว้บนติจุเอียะแทนได้นะครับผม
แทนทีวีครับผม
นะฮะก็ฝากไว้สลัดร้านสลัดไฮโซใครที่อยู่ใกล้ๆก็ไปรับทานกันได้ละกันส่วนท่านใดที่อยากจะให้นะฮะอาจารย์มาโนชภาษานนท์ดูให้แบบนี้ครับโทรเข้ามาหาทีมงานเราครับศูนย์ แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หกนะอาจารย์พร้อมช่วยเหลือทุกคนครับแต่ในช่วงหน้าใครที่อยากจะดูดวงจีนฮะว่าตัวเองนั้นเหมาะสมกับอาชีพอะไร ที่ทำอยู่ใช่หรือเปล่า ศูนย์ แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หก โทรมาเลยครับอาจารย์มาโนชเช็คดวงให้สดๆในรายการณตอนนี้เลยครับช่วงนี้พักสักครู่เดียว